จะเดินทางไปสะหวันนะเขตนะครับ
ฉลองครบรอบ
ฉลองครบรอบครบรอบอะไรครับมาครับ
เอ่อ
สวัสดีครับป้าม่า
จะพยายามลูกฝั่งนู้นนะครับไม่รู้โตหรือยัง
<laughs> โอ้ชิดีนั่งนั่นเหรอครับ
รองเท้าเนอะ
โอเค
เดี๋ยวบอกระวังเนอะ
มาเลยครับ
โอเค
ถึงแล้วนะครับถึงลาวทำเรื่องข้ามด่านมาเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าร้านข้าวเปียก โอ้ เส้นสด เส้นสดสด โชเฟอร์คนเดิมนะครับพี่แฮกคนเดิม
เขาผลิตเส้นสดไปขาย
รีดรีดเสร็จแล้วก็ไปตัด <laughs>
ยังยังนับมาเลยเขาบอกให้นับมาเลย ได้เส้นมาแล้ว
เราก็เตรียมเสบียงมาด้วยนะครับ อาผู้ว่าเจรินหลับแล้ว เจรินหลับปุ๋ย
กินได้ยันมากมาถึงร้าน
เบิงเบิงเขากิน
ไอ้ที่ที่คนไทยนะที่มันกินกับผัวมันนะ
ดารามากิน
เออสปอร์ต
สปอบ่
เออสปอร์ตเออโอปอกับผัวมันมากินเบิ้งแล้วเบิ้งอีกเย็นมากมาถึงร้าน
โอปอนะ
<laughs>
เบิ้งแล้วเบิ้งอีกเนี่ย
เรามา
ปักแมปมาได้ครับ
เรามารอบเรามาสองรอบเลย
แม่มันก็ว่าอยู่มันมาสองรอบ
อืม
ข้าวเปียก ปลาเส้นสดครับดูดูที่ผลิตครับ ตรงนั้นที่ผลิต สดสดมาชิมดูนะครับ
ทางนี้ก็ได้หม่ำแล้วโอ้โหเฮียเตอร์กินหมูกรอบโอ้โหเยี่ยม
กรอบไหมกรอบไหมอร่อย
โอ้โหกรอบดังกรวบกรวบเลย
ฟันหลุดฟันหัก
<laughs> ไงหม่าม้า
มากับเสีย
เส้นดีไหม
กินไปสองถ้วยเด้
โอ้ ใช่แล้วอันนี้เบิร์จักถ้วยเลยนี่
ยังมาหนึ่ง
โอ้อาหารว่าง มาแล้วนะครับนี่ ข้าวเปียกเส้นสด หมูกรอบ มีแต่มัน อืม อืม ร้อน นี่ครับ ก็ทานกินได้สักพักแล้วเริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ นี่ เส้นใหญ่ๆอร่อยอร่อยเหนียวเหนียวนุ่มๆ เราก็จะไป ร้านกาแฟกันต่อ <laughs> ไปครับ กินน้ำสันลานแล้วก็ไปกินกาแฟกัน มีเมนูหมี่เหลืองแห้งด้วยนะครับ หมี่เหลืองหมูกรอบ
อืม แบบอยู่
อืมเหมือนก๋วยเตี๋ยวคู่รักเลย
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ป้อนมา
<laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนป้อนป้อน
นี่แวะกินกาแฟสักนิดหนึ่ง เชอจ๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปหาอื้มไหม บาริช็อต คาเฟ่ กาแฟดีบริการดี อันนี้กินวันแต่วันนี้กินไอ้นี่นะครับ กินเอ่อ ช็อกโกแลตเย็น อืมช็อกโกแลตเข้มข้น ไปพระธาตุโพนต่อนะครับ เดินทางอีกประมาณ ชั่วโมงกว่า ว้าไปเจอกันที่นั่นเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เชลินกับคุณป้าก็มาถึงหน้าวัด พระธาตุโพนแล้วนะครับ เราจะ มาขอพรนะ ขอพรเจดีย์
วันนี้ผมจะมาขอลัดคิวนะครับ
นี่
จากพระธาตุโพนนะครับ
โอ้เขาจะขอรัดคิวนะครับ
นะครับ ขอลัดคิวก่อนนะครับ ถูถูก
นี่เราก็เราก็จะถือเป็นชุดอย่างนี้นะครับ เดินวนสามรอบ
ไป กูจะถ่าย รองเท้ากูอยู่ข้างนอก
เจดีย์มาขอพรค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผู้คนนะครับมากมายก็ มา ขอพรนะที่พระธาตุนะครับ เราก็มาขอพรเช่นเดียวกันนะ ถ้าได้ตามที่หวังเราก็จะกลับมาใหม่นะครับนี่เดินทางจากสะหวันนะเขตก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็จะ ก็เดินทางกลับสะหวันนะเขตนะครับ ไป หากินปิ้งเป็ดนะครับ หากินข้าวนู่นนี่นั่นเนาะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะไปไหนนะ วันนี้ก็เป็น วอล์กสั้นๆนะครับ มาสะหวันนะเขตสะหวันนะเขตหนึ่งวัน ข้างหน้าเขาก็จะมีขายขันหมากนะครับ ผู้อะไรเงี้ยนะครับ ให้บูชาเนาะก็บูชาเสร็จก็ไปไหว้นะเดินวนพระธาตุสามรอบขอพร ครับ ประมาณนี้ นี่แหละครับ พระธาตุโพน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเฮ้ยหมาจะกัดกัน ใจเย็นไอ้หนู เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ ก็กลับไปที่เดิมที่เดินทางมาไกลเพื่อมาขอพรนะครับ เดี๋ยวเรากลับที่เดิมแล้วทีเนี้ยสะหวันนะเขต ตรงนี้เป็นตลาด กลางดงนะครับ ระหว่างทางที่เราจะกลับสะหวันนะเขตนะ ก็ มีขายทั้งผลไม้ของใช้นะครับ นะแล้วก็มี มะแรงทอดผลไม้เดี๋ยวเราเดินดูกันดีกว่า นี่ ทุกคนต่างมาหา ตะกร้านะครับ เฮ้ย สนใจอะไรครับ เห็ดหลินจือไหม
อุ้ยอยากกินตั๊กแตน
เด้ตักแตนค่ะ
ขายจังใด
จานละเศร้าสามจานหา
ชาวบาท
จานละ
บ่เศร้าพันกี
ร่วม โอ้ย
<laughs>
สี่ สี่สิบบาท <laughs>
ดีใจเบิร์ด
เอาอะไร
สามอันพันเนาะ
ไม่จานละสี่สิบ
เอ
เอาอะไร
สามจานร้อยก็ได้
า เอาตั๊กแตนหนึ่ง
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ตั๊กแตน
เอาตัวหน่อยค่ะ
นี่เราได้มะแรงมา โอ้ของใช้เยอะเลย ของใช้เยอะเลย มีน้ำผึ้ง มีปลาไหล มีหอย โอ้นี่มันตัวอะไรนี่ ตัวยังนี่ แลน แลน มีงูด้วยนะครับ แล้วก็ นก เฮ้ย สี่แสนซาว อ้าวก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ ตลาดป่า ผักป่าเห็ดป่าสัตว์ป่า ไปขึ้นรถไปต่อ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับปิ้งเป็ดเจ้าเดิมที่เรา มาซื้อบ่อยๆนะครับพ่อใหญ่คนเดิมปิ้งเป็ดเหมือนเดิม อือพ่อหันเขาปิ้งงัวหรือปิ้งแบะงัวหันมาแต่ว่าเป็นร้านปิ้งแบะบ่โอ้เดี๋ยวนี้เขาบ่ปิ้งแบะแล้วโอ้มีแต่งัวบ่ โอ้ เขากับป่าอยู่ได้ล่ะจุกจุกเขากับป่าเป็นส่วนเป็นส่วนไป นี่นะครับเป็นร้านปิ้งเป็ดที่เรามา กินกันบ่อยๆนะครับ ก็นี่ร้านอะไรนี่ อ่านเอานะครับ ร้านป้าอันร้านร้านยังก่อนป้ายังก่อนนี่ ป้านวล โอ้ร้านป้านวล ร้านป้านวล ปะไปเบิ่งปิ้งงัวปะเดี๋ยวเดินไปดู ปิ้งงัวนะครับ
เรียกว่างัวปิ่นงัวปิ่น
งัวปิ่นก็คือปิ่นคือการหมุนนะครับ งัวหัน อันนี้มันชื่อว่าร้านน้องน้องมีปิ้งแบ้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าแบ้มันแพงนะครับ แบ้หรือว่าแพะนี่แหละครับมันแพง สบายดี
งัวหันงัวหัน
งัวหันขายขายขายแนวใดนี่
จานละห้าล้านกีบ
โอ้
ห้าล้านกีบ
ห้าล้านกีบจักบาทพอ
ห้าล้านกีบมันก็ตกอยู่เจ็ดแปดสิบบาท
เอาจักจาน
ครับเป็น ใส่กล่อง
บรินั่งกินใส่กล่อง
ใส่กล่อง
ห้าล้านกีบ พัฒนาร้อยหนึ่งล้าน
นี่ชุดละ
นี่นี่เจ้าผม
ห้าหมื่นกีบนะครับ นี่กำลังปาดสดๆ
นี่เขียวยำวะ น่ากินเบิร์ดเลยมันเลย
โอ้หนังหนังหนังมันยังไม่ได้หรอกกินเนื้อมัน
ขอเนื้อเหรอหนังมาเหรอ ขอเนื้อขอเนื้อ
แบ่เด้
เด้บ่ได้เฮ็ด
เช่าเฮ็ดละ
แบ่เนี่ย
แพงบ่แบ่
ลูกละแสน
โอ้ย
อ๋อเนี่ยมันหนังกินไม่ได้แล้วหนังหยาบ
ถ้าหนังกรอบเลยแซ่บ
มันบ่ทันกับกรอบเนาะ
มันถ้าไปกรอบ
เอาเนี่ยมัน ตำล่าตำล่าเป็น
ไปนั่ง
หาขวดนมไม่เจอเหรอ
โอ้ นี่คือปิ้งงัวนะครับ
จะขาจะหลุดไปแล้วก็เจ็บนะเนี่ย
อันนี้อันนี้
ขาหลุดไปแล้วเจ็บนะเท้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียบดี
อืมงัวก็
เท้าเขียวเขียว
เหนียวนิดหน่อย
อะไรมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ซีเหมือนได้ว่าหันแซ่บแต่ว่าหนังหนังบอยดอก
มันหยาบหน่อยนึงอ่ะ เจนหน่อยจิ้มมึง
เนื้อ
นี่ ตอนนี้เรา มาที่ร้านลองพิซซ่านะครับ นะพิกัดก็ค้นหาได้ใน Google Map
นุนดา นุนดา
เจรินเรามากินพิซซ่ากันดีกว่า เข้าไปดูซิ โอ้โหอ้าว ไปสั่งกันครับ อ้าวได้ทานกันแล้วนะครับ โอ้เฮียเตอร์ได้กินชีสบอล
บอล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 
โอ้โห น่าอร่อยจัง อ่านั่งลงนั่งลง sit down เย้ โอ้ไก่ทอดก็มาแล้วเอาไปลงเอาลงนู่นจานหนึ่งก็ได้
เราเรา เดี๋ยวบอกตาเสือดาวมายังไง เขาก็ยังยี่สิบ เขาก็ยี่สิบ
อืมเยี่ยม
เขย่าบอกมาดิ
เขาเยาอันนี่ไงเขาแยกมา
มันทำไมเล็ก
เดี๋ยวเราข้ามไปดู นิดนึงนะครับก็จะมี ความวุ่นวายนะครับ <laughs> วุ่นวายจริงๆนะครับวันนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้โห โอ้น่องไก่ทอด ใช่ครับ
น้ำแข็งสามแก้ว
บรรยากาศ แซ่บไหม
อ้าวมาเล่มานั่งตรงนี้ดิกับมิเตอร์มา
แซ่บไหม
แต่ว่า
เอาไหน ร้อนนะ
เสียซาก
อ้าวมา
อร่อยฮอ <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ย เราเจอนักธุรกิจมานั่งอะไรอยู่นี่
เซียนเตาเฮ้ยนี่มันเซียนตุนนี่นะ
<laughs> และนี่ก็คือ one day trip สะหวันนะเขตนะครับ ข้าวเปียกไหว้พระ กลับมาปิ้งเป็ดปิ้งงัวพิซซ่า
ครบ
ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่คือร้าน รองพิซซ่า สะหวันนะเขต
ลองแล้วครับอร่อย
ลองแล้วดีนะ เป็นพิซซ่าโฮมเมด เยี่ยม ตอนนี้ เด็กๆกับสาวๆเขาก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ เก็บรูปภาพเมืองชิคๆชิลๆนะ